วานิลลา
อ๋อวันนี้วันอะไรคะน้องวายโยรู้ไหมคะ
วันแม่
อ๋อวันแม่น้องวายโยอยากจะบอกอะไรกับคุณแม่บ้างคะบอกดังๆเลยนะ
บอกอะไรลูก บอกว่าอะไรคะ
บอกว่าอะไรดีนะหนูทำไมคะ หนูรักใครคะ
หนูรักคุณแม่ค่ะ
รักแค่ไหน เท่าอะไรลูกเท่าอะไร
เข้าวัดป่า
โอ้เท่าหมาป่าเลยเก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะแล้ววันนี้น้องวายโยมาเล่นเครื่องเล่นจะกะว่าจะเล่นอะไรบ้างคะ เล่นอะไรบ้างคะ
ไซเดอร์
อ๋อ อย่างนั้นขออนุญาตสัมภาษณ์คุณแม่นิดนึงนะคะอยากให้คุณแม่บอกความในใจให้กับน้องวายโยหน่อยนะคะ
ค่ะ ก็วายโยนะคะ ลูกเป็นลูกที่ดีที่สุดเท่าที่แม่ <laughs> แล้วก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ ทำให้แม่ภูมิใจในทุกๆเรื่องเลยค่ะ ค่ะ
วันนี้น้องเล่นอะไรไปบ้างครับ
ได้เล่นสวนสนุกโยโย่แลนด์หลายๆอย่างค่ะ
วันนี้มากับใครครับ
มากับคุณย่าค่ะ
อยากบอกความในใจ ให้กับแม่อะไรบ้างครับ
หนูรักแม่มากๆหนูอยากให้แม่มีความสุขเยอะๆ ถ้าหนูปิดเทอมหนูจะไปหาแม่และหนูจะบอกว่าหนูจะกราบเท้าแม่และหอมแก้มแม่ให้ชื่นใจเลยค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้วันแม่นะครับ อยากจะให้บอกอะไรกับคุณแม่หน่อยครับ
ผมรักแม่ครับผมจะตั้งใจเรียน
ขอบคุณมากครับ
ผมจะเป็นเด็กดี
วันนี้วันแม่อยากบอกอะไรกับคุณแม่ครับ
รักแม่จะเป็นเด็กดีไม่ดื้อ
คุณแม่บอกอยากอะไรน้องบ้างครับ
ก็อยากจะบอกว่าทุกวันนี้เขาก็เป็นเด็กดีอยู่แล้ว ก็ขอให้รักษาความดีตลอดไปนะคะ ทุกอย่างแม่ให้อภัยที่ผ่านๆมาที่สิ่งที่ไม่ดีก็ให้อภัยทุกอย่างเลย
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
พี่น้องหมิว
อ๋อน้องมิวมาวันนี้มาทำอะไรครับ
มาเที่ยว
มาเที่ยวกับใครครับ
แม่
อ๋อแม่วันนี้อยากบอกอะไรกับแม่ไหมครับ บอกว่า บอกว่าอะไรครับ
มาเล่น
บอกว่าอะไรนะครับ
มาเล่น มาเล่น มาเล่น
รักแม่ไหมครับ บอกรักแม่หน่อยได้ไหม
พูดดิลูกพูดดิ
รัก
รักมากไหมครับ หอมแก้มแม่หนึ่งทีนะครับก่อนกลับบ้าน
หอมแก้ม หอมแก้ม อ่ะหอมดิ
แล้วแม่อยากบอกอะไรกับลูกในวันแม่ครับ
ก็มีความสุขมากที่ได้พาลูกมาเที่ยวบ้างนานๆทีด้วยอะค่ะ ก็รักลูกเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ เนื่องในวันแม่อยากบอกอะไรกับเด็กๆในวันแม่บ้างครับ
อยากให้เด็กๆทุกคนนะคะเป็นเด็กดีแล้วก็รักคุณแม่ให้มากๆนะคะ ถ้าเกิดไม่มีคุณแม่นะคะ ก็ไม่มีหนูนะคะ วันนี้นะคะ ต้องขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ Happy Mother Day ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ น้องทำอะไรอยู่ครับ
ระบายสี
ระบายสีรูปอะไรครับ
รูปวันแม่
รูปวันแม่ระบายให้ใครครับ
ระบายให้แม่
วันนี้เล่นเครื่องเล่นเป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ
สนุก
เล่นอะไรไปบ้างครับ
เล่นบ้านบอล
บ้านบอลนะครับ แล้ววันแม่อยากทำอะไรให้แม่บ้างครับ
ไหว้แม่
ขอหนึ่งทีไหว้แม่กันหนึ่งที
ให้ดูได้ไหม
ไหว้แม่ให้ดูได้ไหม โชว์หน่อยครับ
ทำไงคะไหว้แม่ไหว้คุณแม่
ไหว้คุณแม่ก่อนแล้วครับ
แม่ก่อน พอแล้วค่ะ
อยากบอกอะไรกับแม่ไหมครับวันแม่ อยากบอกความในใจในแม่ไหมครับ บอกเลยครับ
บอกว่าไงคะที่คุณครูสอนมาไงลูก
ดูรักแม่
และคุณแม่ครับ ในวันแม่อยากทำอะไรให้ลูกครับ
วันแม่ก็อยากให้เขามีความสุขที่สุดอะค่ะ
ครับ
ก็เลยพามาที่นี่
ครับ
ค่ะ
ขอให้แม่เที่ยวสนุกนะครับ
ค่ะ
ครับ วันนี้ เล่นเป็นไงครับสนุก
สนุกสนุกมากครับ
ไหมครับ happy ไหมครับน้อง
happy ค่ะ
เนื่องในวันแม่อยากบอกรักแม่รักแม่รักคำได้ไหมครับ แม่อยู่ข้างๆแล้วอย่าอายอย่าอาย เดี๋ยวน้องบอกรักแม่ไหมครับ
ผมรักแม่นะครับ
หนูรักแม่ค่ะ
หอมแก้มแม่สักทีนะครับ น้องผู้ชาย หอมแก้มแม่ครับ ขอคุณแม่ครับบอกความรู้สึก ในวันแม่ให้ ลูกๆฟังได้ไหมครับ
ก็ วันแม่มันไม่ได้พิเศษอะไรอะค่ะ เพราะว่าทุกวันทุกๆวันนี้เป็นวันแม่อยู่แล้ว ยังไงแม่ก็รักลูกเหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณครับขอให้แม่มีความสุขมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ วันนี้เที่ยวสนุกไหมครับโยโย่แลนด์ครับ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
อยากบอกความในใจอะไรกับแม่บ้างครับ
อยากบอกแม่ว่ารักแม่มากค่ะ แม่ก็รักลูกจ้า รักมากที่สุดเลย
จ้าแม่ก็รักลูกที่สุดเลยลูก
ขอบคุณครับ